สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะ และก่อนที่จะไปฟังข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เช็คสถานะเยียวยา ห้าพัน บาท ก่อนปิดทบทวนสิทธิ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เช็คสถานะเงินเยียวยา ห้าพัน บาทกันเลย เนื่องจากในสัปดาห์นี้ทางกระทรวงการคลังจะมีการปิดการทบทวนสิทธิ์ ทางช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ธนาคารหรือศูนย์ดำรงธรรมภายในเดือนนี้นะคะ ทั้งนี้ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในสัปดาห์นี้จะจ่ายให้ครบ สิบห้า ล้านคน โดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม มียอดการโอน เจ็ดแสน ราย อย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่มีสถานะสีอื่นๆ และต้องการเปลี่ยนเป็นสีเขียว ท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ให้รีบเดินทางไปทำเรื่องร้องเรียนที่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส และศูนย์ดำรงธรรม ทั่วประเทศตามวันเวลาราชการนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องหลายๆท่าน และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ